นะครับ
ถ่ายได้ถ่ายได้
โอเคโอเค อ่ะเช็คพี่เช็คคู่ชกกับผมหน่อย ต่อคู่นี้เลยแล้วก็เปิดรายการที่เพชรอีสานกับเพชรอีสานครับ
ถ่ายวิดีโอไว้แล้วใช่ไหม
จะได้ดูมวยหญิงสองคู่ ทีมงานเพชรอีสานส่งยอดด้วย 30,000นะครับ คู่นี้แดงคือแดน3สิทธิ์ครูยักษ์ นะครับที่หนุ่มป้อมคาแคบอกไม่ใช่แรกรับนะครับนี่แดน3สิทธิ์ครูยักษ์ ส่วนน้ำเงินพร้อมรบชีต เดยิม ให้เพชรอีสานส่งยอด 30,000 ครับ
บรรยากาศภายในสนามมวยชั่วคราวครับ เริ่มที่จะหนาแน่นขึ้น เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นด้านนอกครับท่านยังมีพื้นที่อีกเยอะเลยครับที่จะมารับชมมวยมันใน ศึกมวยไทยร่วมน้ำใจชาวชัยภูมิถวายเจ้าพ่อพญาแลในคืนแรก นะครับวันนี้มีมวยมันอีกหลายคู่ครับ แล้วก็อีกสักครู่หนึ่งจะมี พิธีเปิดนะครับอย่างเป็นทางการโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิท่านอนันต์นาคนิยม นะครับพร้อมกับทางสมาคม กีฬาแห่งชาติชัยภูมิ สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดชัยภูมิชื่อที่ถูกต้องแบบนี้ นะครับตอนนี้ท่าน นายกสมาคมพร้อมด้วยอุปนายก แล้วก็คณะกรรมการฝ่ายต่างๆก็มานั่งรอบนเวทีชมมวยไปพร้อมๆกับเซียนมวยที่อยู่ด้านล่างทุกท่านครับ เดี๋ยว3 ทุ่ม เราขึ้นไปโชว์ตัวบนเวที ครับบนเวทีครับ แดงแดนสามน้ำเงินพร้อมรบ กรรมการกิตติศักดิ์ครับยังสับมือบนเวทีทีมงานเพชรพนมรุ้ง โอ้มวยใหญ่ครับเอามวยใหญ่มา ต่อยเป็น คู่สี่แบบนี้พี่โก้ ต่อย5 ยกเลยครับเอาครับ
ห้ายกห้ายก
แต่ผมดูแล้วน่าจะจบเร็วอีกหรือเปล่า
ถึงไม่ถึงไม่เป็นไร ขวาไปครับ พร้อมรบชีเดยิม เสียนศักดิ์บ้านไผ่ก็มาพร้อมแล้วเอาซ้ายไปขวามา นี่ครับ นี่ครับครูยักษ์ หารถครูยักษ์ เอาเขาก็ต้อยหาเขาแหละเอา มาขอบคุณครูยักษ์นี่ครับรัดแล้ว สอบไป ใหม่กับใหม่ครับครูชานนท์
ครับ
นี่ครับ แดงลูกศิษย์ของครูยักษ์ นี่ครับเจ้า แดนสาม นี่ครับเดี๋ยวจะรู้ครับจะอยู่แดนไหนครับเดี๋ยวรู้ครับครู ขวาไปพร้อมรบ คนละแข้งเอาหมัดขวามาแม่จิ้มตรงๆเลยครับ
เอาละคู่นี้ได้ดูมวยหมัด ดูจะยืน อยู่หรือไม่ เอา นี่เจอหมัดก็ต้องที่แบบนี้ละแดนสาม แม่ป้องกันล่างขึ้นบนป้องกันบนลงล่างเอ้าหมดยกหนึ่งพักอีกคู่เดียว